اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับรายการมุสลิมไทม์นะครับทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเตือนตัวผมเตือนตัวท่านทั้งหลายนะครับเราจะต้องไปละหมาดญะมาอะห์ร่วมกันนะครับที่มัสยิดในทุกวันศุกร์นั่นเองท่านผู้ชมครับรายการของเราได้พบกับท่านผู้ชมมาอย่างต่อเนื่องและมีเรื่องราวของการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนวันนี้เราจะไปที่มัสยิดกามาลุนยาซานครับไปร่วมช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนกันที่นั่นครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ ชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายใน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะร่วมกับโรงแรมนูโวซิตี้ วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณอุสมานบินมูฮัมหมัด อายุ หกสิบ ปี ป่วยเป็นมะเร็งบริเวณโพรงจมูกและลามมาที่ตับ ทุกวันนี้ต้องฉายแสงและให้คีโมอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ เขาถูกทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยโรคร้ายแรงแต่เขาก็ยังอดทนและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น รายได้ทุกวันนี้มาจากภรรยาที่ขายของอยู่เพียงลำพังผู้เดียวเท่านั้น ไม่ทราบบางบางชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ชื่ออุสมาน
อุสมานนามสกุลล่ะครับ
บินมูฮัมหมัด
บินมูฮัมหมัดตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบครับ
หกสิบแล้วนะโอ้ครับผมแล้วก็บางอยู่กันกี่คนล่ะครับบ้านหลังนี้
ผมไม่ได้อยู่หลังนี้ผมอยู่หลังนี้หลังแม่ยาย
อ๋อ
ผมอยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลังแล้วก็ภรรยาขายของเหรอครับ ขายของที่นี่มีลูกกี่คนนะบังอุสมาน
ลูกสามคน
ลูกสามคนนะครับได้ข่าวบังอุสมานป่วยอยู่ตอนนี้
ครับ
เหรอครับ
เป็นมะเร็งระยะสี่
นะที่ ที่ไหนครับ
ที่โพรงจมูกแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ที่ตับ
อ๋อเหรอ รู้ตัวมากี่ปีแล้วครับ
ยังไม่ถึงปีฮะเกือบเกือบปีครับ
อ๋อเหรอแต่ว่ารู้นะมันลามไปแล้วใช่ไหมอ๋อเหรอ
ใช่ครับมันเป็นระยะสี่
แล้วตอนนี้รักษาตัวที่ไหนครับ
ตอนนี้พ่อไอ้มงกุฎวัฒนะ
อ๋อมงกุฎวัฒนะ
ไป
อืมอืม
ฉายแสงทุกวัน
ครับผม
อาทิตย์ละห้าวัน
อาทิตย์ละห้าวันเลยเหรอฮะ
แล้วก็ให้คีโมอาทิตย์ละครั้ง
อืมครับผมครับครับ
หยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับครับอืม ก็เข้าใจนะเห็นใจนะเราทดสอบนะครับ
ทำนี้ละครับ
อืมเราทดสอบนะฮะอืม
ของผมมันเกี่ยวกับว่าตอนที่มันตรวจเจอน่ะมันผ่าตัดไม่ได้ เพราะมันใกล้ประสาท
อ๋อใกล้สมองใช่ไหมครับ
แล้วทีนี้มันก็ลาม
ครับผม
ลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองไปที่ตับ
ครับครับลูกๆโตกันหมดหรือยังครับ
ไม่ไม่ค่อยเครียด โตแล้วครับออกเรือนไปคนหนึ่ง
อ๋อทำงานกันแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีรายได้จากไหนล่ะครับ
ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยมีภรรยาขายหา
อ๋อครับผมครับ
ก็ลูกก็เขาก็หากินของเขาไป
อ๋อเขาก็เลี้ยงตัวเข้าไปนะมีครอบครัวก็ต้องดูแลครอบครัวเขาแต่ยังไม่ได้บัตรผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
ยังครับยัง
อ๋อครับผม
เขายังยังไม่ครบ
ยังไม่ครบอืม
เพื่อพฤษภาเนี่ยครบ
อ๋อครับผมครับครับวันนี้นะครับก็มีทาง ทางชมรมเรานะครับ ชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายในนะสถาบันอามานะห์และก็โรงแรมนูโว นะครับได้ร่วมกันเนี่ย นำผลิตภัณฑ์ต่างๆมามอบให้นะครับยังมีกุรอานนะเอากุรอานจากบ้านรักกุรอานมามอบให้ด้วยนะครับให้เด็กๆได้
อัลฮัมดุลิลลาฮ์
ได้ได้สามารถที่จะอ่านได้นะครับ ทางชมรมจึงได้มอบของและเงินสดเพื่อช่วยบรรเทาและเป็นกำลังใจให้กับคุณอุสมาน และหลังจากนั้นทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณมาริยาวันหวังอายุห้าสิบห้าปี เธอป่วยติดเตียงมากว่าสิบเอ็ดปีแล้ว เนื่องจากเธอไปผ่าตัดฝีในสมองเลยทำให้มีผลกระทบอาการข้างเคียงกับร่างกาย ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ทุกวันนี้สามีของเธอต้องออกจากงานและมาดูแลเธออย่างใกล้ชิดรายได้มาจากบัตรผู้พิการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คุณมาริยาวันหวัง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เป็นฝีในสมองก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปผ่าไปผ่าแล้วเป็นไงครับ
ไปผ่า เป็นอัมพฤกษ์
มีผลเลยเหรอครับเป็นมากี่ปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ต้องนอนแบบนี้นะฮะ
ตอนนั้นยังแข็งแรงอยู่นะ
เหรอครับ
ดีๆแล้วก็ไปผ่าน่ะ
อ่ะฮะ
ลุกไม่ได้
อืมอ๋อเหรอผ่ามาแล้วมีปฏิกิริยาเลยใช่ไหม
ลุกขึ้นไม่ได้เลย
เหรอครับอ๋อเหรอแล้วตอนนี้ใครดูแลล่ะครับ
แฟนค่ะ
อืมมีบางคอยดูแลอยู่ มีลูกไหมครับ
มีสองคนค่ะ
สองคนโตกันหมดแล้วไหมครับ มีครอบครัว
มีคนเดียวค่ะอายุสิบเก้าคน
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อแล้วก็อีกคนหนึ่งยังไม่มี
เรียนอยู่ คนมีลูกกับหลาน
อ๋อ อ๋อครับผม ลูกพี่มาริยาสองคนมีครอบครัวไปแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งยังเรียนหนังสืออยู่
ค่ะ
แต่คนมีครอบครัวก็แยกครัวไปแล้ว
จ้ะ
วันนี้วันนี้นะครับเรามาเยี่ยมเยียนนะครับจากชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายในนะจากสถาบันอมานะและก็โรงแรมนูโวนะครับเราได้ รวมกันเพื่อที่จะมาเยี่ยมนะครับผู้ที่ ถูกอัลเลาะห์ทดสอบนะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจก็มีของในกล่องนี้นะครับมามอบให้แล้วก็อัลกุรอาน ทางชมรมจึงได้มอบของและเงินสดเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับคุณมาริยะและเป็นกำลังใจสำหรับเธอต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า กิจกรรมของพี่น้องมุสลิมนั้นมีอย่างต่อเนื่องในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสังคมหรืองานประกอบอาชีพก็ตามวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดสงขลาครับไปดูนะครับว่าพี่น้องของเราได้มีการรวมตัวกันทำขนมดอกจอกเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ ขนมดอกจอกเป็นผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มผลิตขนมพื้นบ้านในตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา ซึ่งมีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ กลุ่มแม่บ้านบ้านด่านเกาะแต้วหมู่ที่สี่ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลา ใช้เวลาว่างหลังจากการทำเกษตร รวมตัวกันเพื่อผลิตขนมพื้นบ้านจำหน่าย ซึ่งเป็นการสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว ซึ่งทางกลุ่มเองได้ผลิตขนมพื้นบ้านหลายชนิด รวมทั้งขนมดอกจอกซึ่งเป็นขนมที่สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเป็นอย่างดี ทั้งรสชาติดั้งเดิมและประยุกต์การนำวัสดุธรรมชาติมาเป็นส่วนประกอบ ทั้งกลุ่มจะทำขนมดอกจอกอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหากมียอดสั่งซื้อมาก ปัจจุบันนี้ขนมดอกจอกที่ผลิตได้จำหน่ายตามร้านค้าต่างๆในชุมชน และมีแม่ค้ามารับไปจำหน่าย รวมทั้งรับทำตามออเดอร์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับสมาชิก เพื่อเป็นรายได้นอกเหนือจากการทำเกษตร ขนมดอกจอกถือเป็นขนมโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อน มีรูปทรงคล้ายดอกจอก ซึ่งเป็นพืชผิวน้ำตระกูลหนึ่ง มีนัยยะสื่อถึงความสามัคคี ความสัมพันธ์ และการรวมกลุ่มของสมาชิกในครอบครัว หรือชุมชนเหมือนกับดอกจอก
กลุ่มของเราตั้งมาประมาณปี หกสิบ แล้วก็ปี หกสิบเอ็ด เราก็ได้งบประมาณจากเทศบาลตำบลเกาะแต้วได้มาเป็นวัสดุอุปกรณ์ก็เลยมาต่อยอดเป็นขนมดอกจอกแต่ก่อนปี หกสิบ เราทำขนมมันฉาบตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าวัตถุดิบมันหายากหน่อยสมาชิกของเราสามสิบคนก็จะมาทำช่วงเวลาเขาว่างแล้วก็ที่มาทำเป็นประจำอยู่ประมาณสิบคนหรือว่าสิบห้าคนแต่ส่วนใหญ่จะประมาณสิบคนประมาณนี้ค่ะแรกๆเราทำแล้วก็ไปขายแต่พอต่อมาก็มีออเดอร์เราก็ทำตามออเดอร์ปกติเราทำอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเฉพาะวันพุธแบบว่า สมาชิกบางคนก็ก็กรีดยางช่วงเช้าเราก็ทำช่วงบ่ายวันพุธก็หยุดหยุดกรีดยาง แล้วก็เราก็ทำขนมเสร็จถ้ามีออเดอร์เยอะ ไม่ใช่วันพุธเราก็ทำอาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งก็ทำทำตามออเดอร์ค่ะ มีหน่วยงานราชการมาช่วยต่อยอดให้ความรู้เยอะอย่างกศน.เขาก็ให้อาจารย์มาสอนทำขนมต่อยอดกศน.ราชภัฏก็มีมาเทคโนก็มีมาค่ะต่อยอดเป็นขนมหลายหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะขนมนี้เป็นอย่างเช่นขนมชั้นข้าวเหนียวคอนโดเปียกปูนวุ้นกะทิอะไรประมาณนี้มีมีเป็นขนมสดเค้กกล้วยหอมค่ะทำตามออเดอร์แล้วก็ไม่เราเราส่งตามหน้าร้านนะคะแล้วก็สมาชิกเขาเขาขายเขาขายของอยู่ที่ตลาดนัดสวนตูน ก็สมาชิกก็เอาไปขายด้วยสมาชิกที่ทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นเนี่ยสถานที่เป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่ะ แล้วก็ให้ให้สมาชิกที่ถือหุ้นที่เขาไม่ได้มาทำอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนผสมมีน้ำปูนใส แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย แป้งมัน แป้งสาลี่อเนกประสงค์ น้ำกะทิ ไข่ไก่ และก็เกลือ ทุกอย่างนี้จะมารวมกันจะ เดี๋ยวจะมาทอดเป็นขนมดอกจอกนะคะ
ขนมนี้เก็บได้เป็นอาทิตย์ที่เคยทดลองมาเก็บมาแล้วนะสิบห้าวันอย่าให้ถุงนี้มีมีลมเข้าสิบห้าวันอยู่ปกติเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนสีไม่ไม่มีกลิ่นค่ะสั่งได้ทางเพจเพจหมู่บ้านของหมู่บ้านบ้านด่านหมู่สี่แล้วก็ทาง เอ่อมันมีเบอร์เบอร์โทรที่อันนี้ที่สติกเกอร์ขนมนี่มีเป็นเบอร์โทรของประธานค่ะก็พอใจนะครับแบบพอดีได้มาทำขนมได้มารวมกลุ่มกันมันก็พูดคุยกันสนุกได้มาเจอกันถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีการรวมกลุ่มแบบนี้ ก็ไม่ได้มาเจอกันหรอกต่างคนต่างอยู่บ้านถ้ามีธุระอะไรนะก็ได้ไปหากัน
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ท่านผู้ชมครับพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับเราปฏิญาณตนนะครับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นมุสลิมทุกคนจะต้องมีความรักในพระผู้เป็นเจ้าและความรักในตัวศาสดาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความรักที่เรามีต่อท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นความรักแบบใดและมีแนวทางวิธีการอย่างไรเราจะไปชมและรับฟังพร้อมๆกันนะครับในช่วงของวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้อง ผู้รับชมรับฟัง อยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับ สำหรับคำสอนจากหะดีษ ในวันนี้ สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกัน นั่นก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ความรักของผู้ศรัทธา ที่จะมีให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสนาอิสลามของเราเป็นศาสนาที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาบรรดามนุษย์ทั้งหลายด้วยกับการส่งรอซูล ส่ง ผู้ชี้แนะ เป็นสื่อในการที่จะให้มนุษย์นั้นได้ รู้จัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นตลอดยุคตลอดสมัยตั้งแต่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างโลกใบนี้มา ตั้งแต่นบีอาดัมนบีนูฮ์ จนถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาส่งบรรดานบีบรรดารอซูล มาให้มนุษยชาติ ได้ปฏิบัติตามและยึดเอาบรรดารอซูลเหล่านั้นมาเป็นแบบฉบับในการดำเนินชีวิตของพวกเขา สำหรับเราประชาชาติยุคสุดท้ายเรามีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบฉบับ สารที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาให้คืออัลกุรอาน ได้ถูกมอบ มาถึงประชาชาติของท่านด้วยกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น ผู้ศรัทธาจะไม่ปฏิบัติกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสมือนว่าท่านนบีนั้น คือบุรุษไปรษณีย์คนหนึ่ง หรือท่านนบีนั้นคือคนส่งของ ที่เมื่อเอาของมาให้แล้ว เราก็ไม่เคยที่จะถามกับบุรุษไปรษณีย์เหล่านั้นหรือคนที่มาส่งของให้กับเรา ว่าท่านมีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไร ท่านนะ มีคุณลักษณะแบบไหน ไม่ครับ แต่ศาสนาอิสลามเรียกร้องและเชิญชวนให้เรานั้นเนี่ย ได้มีความรักมีความผูกพันกับท่านรอซูลนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันหมายถึงว่าคนคนหนึ่งถ้าหากเขามีอีหม่านมีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยปราศจากความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อีหม่านศรัทธาของคนคนนั้นเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นผู้ศรัทธาจะต้องเรียนรู้ครับว่า ความรัก ที่ เราจะต้องมีให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันจะต้องเป็นความรักแบบไหน แต่ในสภาพของความเป็นจริงแล้วเราจะพบว่า ผู้ศรัทธาโดยอัตโนมัติ เขาจะมีความรักมีความผูกพันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างซาบซึ้งเลยทีเดียว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ลายุมินุอะฮัดุกุม ฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมิวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซิอัจมาอิน คนคนหนึ่งอีหม่านของเขายังไม่สมบูรณ์จนกว่าฉัน จะไม่เป็นที่รักยิ่งสำหรับเขา มากกว่า ลูกของเขามากกว่าครอบครัวของเขา มากกว่าพ่อแม่ของเขามากกว่ามนุษย์ไหนๆบนหน้าโลกดุนยาใบนี้ ถ้าเกิดความรักที่เขาจะมีให้กับรอซูลยังไม่เหนือกว่าความรักที่เขาจะมอบให้กับบรรดาผู้คนทั้งหลาย นั้นบรรดาซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮิตะอาลาอะลัยฮิมอัจมะอีนพวกเขาก็ดื่มด่ำ ในความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งท่านนบีเนี่ยคือผู้ที่พวกเขาเหล่านั้นพร้อมในการที่จะเสียสละ ถวายตัวมอบให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะเป็นอัครสาวกที่ดีกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าท่านซาบานรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านซาบานเป็นบุคคลซึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่มีอยู่มาวันหนึ่ง ท่านนบีได้พบเห็นว่าซาบานเนี่ยมีความกังวลมีความเครียดดู เนื้อตัวเนี่ยซูบผอมเหลือเกิน ท่านนบีก็ถามกับซาบานว่ายามาบิกะยาซาบาน ซาบานแกเป็นอะไรเนี่ย ดู เจ้าเนี่ยกังวล ซาบานบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ ที่ฉันคิดอยู่ตลอดเสมอเนี่ยก็คือ ไปในสวรรค์เนี่ย ฉันจะได้พบกับท่านรอซูลหรือเปล่า ฉันจะได้เห็นหน้าท่านหรือเปล่าในสวงสวรรค์ เอาละ ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันได้เข้าสวรรค์ ท่านก็จะต้องอยู่ในสวรรค์ชั้นที่สูงเลย ส่วนฉันเองเป็นคนธรรมดาธรรมดาก็คงที่จะอยู่ในสวรรค์ที่ชั้นต่ำลงมาเลย ฉันจะได้พบกับท่านนบีหรือเปล่าในสวงสวรรค์ เมื่อท่านนบีได้ยินแบบนั้นถึงความรัก อัน มหาศาลที่ซอฮาบะห์ท่านนี้ได้มอบให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็บอกนะ กับซอฮาบะห์ท่านนั้นว่า ในชีวิตในอาคิเราะห์เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดึงเอาบรรดาบุคคลซึ่งที่ทำความดี บุคคลซึ่งที่เขานั้นได้รักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปอยู่ใกล้ชิดกับบรรดารอซูลไปอยู่ใกล้ชิดกับบรรดานบีไปอยู่ใกล้ชิดกับบรรดาซิดดีกีนคนที่สัตย์จริงอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาบรรดาคนเหล่านี้ไปอยู่ด้วยกันในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามแบบนี้เกิดกับบรรดาซอฮาบะห์อีกมากมายครับซอฮาบะห์บางท่านบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้เตรียมถือศีลอดมากมายไม่ได้เตรียมละหมาดมากมายเว้นแต่ว่าฉันเนี่ยเตรียมความรักที่มีให้กับท่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอัลมารอุมะอะมันอะฮับ คนคนหนึ่งเขาจะถูก รวมอยู่ในสวรรค์พร้อมกับคนที่เขานั้น รักหมายถึงคนที่รักรอซูลก็จะไปอยู่กับท่านรอซูลในสวงสวรรค์อันนั้นนะครับขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ประทานความรัก อันสูงส่งเนี่ยระหว่างเรากับท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือเรื่องราวของสังคมที่เราเข้าไปช่วยเหลือและกิจกรรมของสังคมรวมถึงการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในเรื่องราวของอิสลามเพื่อนำสู่การปฏิบัตินี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ มารร้ายชัยฏอนนั้นจะวนเวียนอยู่กับผู้ที่เป็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะห้ามการล่อลวงจากมารร้ายชัยฏอนไปได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเขาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงชัยฏอนหมดหวังท้อแท้ที่จะล่อลวงให้บรรดาผู้ละหมาดในคาบสมุทรอาหรับหันมาเคารพภักดีต่อมันแต่ทว่ามันไม่เคยหมดหวังที่จะทำให้เกิดความแตกแยกทะเลาะมุ่งร้ายทำสงครามในระหว่างพวกเขาบันทึกโดยมุสลิม